สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็จะมาเยี่ยมฟาร์มไก่ไข่นะคะ เอ๊ะปูจากตัว
สามสิบ
มีแม่ไก่อยู่สามสิบตัวเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เอาหัวอาหารให้กินละกำลังกินหัวอาหารมาเบิ่งไข่กันเด้อจ้า ว้าว ไข่เยอะมาก เก็บทุกวันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะค่ะ เลี้ยงไก่ไข่เนาะจ้า นี่ เลี้ยงสามสิบตัวเขาก็เอาหัวอาหารให้กินแบบนี้เลยค่ะ อืมออกไปแล้วยายปูยายปูออกไปแล้วอู้มืดไปยายปูไม่ได้ พลังงานแบตเตอรี่น้อย
เจ๊ก็ยังบ่ได้มีโทรศัพท์เด้
มือหนึงหมดเนี่ยยายปู
อืมโอ้มันอาจจะมีของเมื่อวานนี้นะเพราะว่าเมื่อวานลืมไม่ได้เก็บตอนแรง